ในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อแรกก็จะ เป็นการคูณของเมทริกซ์เนาะแล้วก็จะมี transpose เข้ามาแทรกด้วย มีการบวกกันลบเมทริกซ์ด้วย การลบถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนกันแต่ว่า ลบมันก็เหมือนกับว่าเราคูณลบ1ไปก่อนแล้วค่อยเอาไปบวกถูกปะ อย่างข้อแรกเขาให้หา เมทริกซ์ A B C คูณกัน ก่อนอื่นคือไม่ว่าจะอะไรน้องต้องเช็คมิติ อย่าง A เนี่ยมิติ2คูณ2ใช่ปะ B คือมิติ2คูณ3 C คือมิติ3คูณ2ถ้าน้องคิดออกมาแล้วอะทั้งหมดมันจะได้มิติ2คูณ2เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคูณ A กับ B คูณกัน2คูณ2ตรงนี้มันเป็นหลักถูกปะ2ตรงนี้เป็นแถว มันเท่ากันแสดงว่าคูณกันได้ คูณกันได้ได้ผลลัพธ์เป็นมิติ2คูณ3คราวนี้ผลลัพธ์เป็นมิติ2คูณ3ใช่ปะ3คือหลักละ3ตรงนี้เป็นหลัก แล้วก็3ตรงนี้เป็นแถวซึ่ง3มันเท่ากัน เมื่อกี้เราได้ผลลัพธ์เป็น2คูณ3มิติเนาะ พอ2คูณ3มิติ3มันเท่ากันแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็น2คูณ2มิติ อันเนี้ยมันจะเป็น2คูณ2มิติ ไม่เชื่อลองมาดูกัน ข้อแรกคือให้หา A คูณ B คูณ C A เราต้องคูณไล่ไปเรื่อยๆเนาะเราจะคูณข้ามไม่ได้เพราะว่าการคูณของเมทริกซ์ไม่มีสมบัติการสลับที่ คราวนี้พี่เอา A คูณ B ก่อน A คือ1 3 2 ลบ1แล้วก็ B คือลบ1 3 2 1 3 0แถวที่1หลักที่1ก็เอามาคูณกัน คราวนี้พี่จะแบบไม่ได้คูณเขียนรายละเอียดทั้งหมดให้แล้วเนาะเพราะว่าน้องก็ทำจากตัวอย่างมาเยอะพอสมควรละ แต่พี่จะบอกว่าอันนี้มันเกิดจากการคูณกันแบบนี้อย่างแถวที่1หลักที่1ก็ได้ผลลัพธ์เป็น1คูณลบ1เป็นลบ1 3คูณ1เป็น3กลายเป็น2แถวที่1หลักที่2ก็กลายเป็น3คูณ1บวก3คูณ3ได้เท่ากับ12แถวที่1หลักที่3ได้เป็น2คูณ1บวก3คูณ0ได้ แถวที่ 2 หลักที่ 1 ได้เป็น2คูณลบ1บวกลบ1คูณ1ได้ลบ3แถวที่ 2 หลักที่ 2 ได้เป็น3คูณ2บวกลบ1คูณ3เป็น3แถวที่ 2 หลักที่ 3 ได้เป็น2คูณ2บวก0คูณลบ1ก็คือ4คราวนี้ได้ A B มาละเป็นเมทริกซ์นี้ ก็อย่างที่เราคิดกันก็คือมันจะเป็น2คูณ3มิติ พอคูณ c เข้าไป c คือ3คูณ2มิติเนาะ มันคูณกันได้เพราะว่า หลักของอันแรกมันเท่ากับแถวของอันที่2 c ก็คือลบ1 2 0 1แล้วก็3ลบ2คราวนี้แถวที่1หลักที่1ก็ได้เป็นมันต้องคูณแล้วได้3ตัวเนาะแล้วค่อยเอามารวมกัน2คูณลบ1เป็นลบ2 12คูณ0เป็น0 2คูณ3เป็น6ลบ2บวก6เป็น4แถวที่1หลักที่2ได้เป็น2คูณ2เป็น4 12คูณ1เป็น12 2คูณลบ2เป็นลบ4ก็ได้เป็น4บวก12ลบ4ได้เท่ากับ12แถวที่2หลักที่1ก็เป็นลบ3คูณลบ1เป็น3 3คูณ0เป็น0 4คูณ10 4คูณ3เป็น12ก็ได้เป็น15แถวที่2หลักที่2ก็กลายเป็นลบ3คูณ2เป็นลบ6 3คูณ1เป็น3 4คูณลบ2เป็นลบ8ได้ว่าลบ6บวก3ลบ8ได้ลบ11ก็อย่างที่เราคิดก็คือคำตอบมันจะต้องเป็น2คูณ2มิติ ได้ว่า a b c คูณกันได้เป็น4คูณ12 15แล้วก็ลบ11นี่คือข้อย่อยแรก ส่วนข้อย่อยที่2ข้อย่อยที่2ขอเปลี่ยนสี เขาให้หา a คูณ b บวกกับ a คูณ c transpose แต่ว่า ถ้า a คูณ b มันจะได้เป็น2คูณ3มิติใช่ปะอย่าง c transpose อะมันจะเป็น2คูณ3มิติ คูณกับ2คูณ2คูณ2มิติคูณ2คูณ3มิติก็ได้เป็น2คูณ3มิติ แต่ว่าพี่สามารถดึง A ออกมาได้ แล้วก็คูณ B บวก C transpose สังเกตว่าที่พี่ดึงออกมาได้ แต่ว่า A ก็ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม ถูกปะ A ยังอยู่ข้างหน้าของทั้งสองตัวเหมือนเดิม อันนี้คุณสมบัติมันจะเท่าเดิม แต่ C transpose เราไม่รู้ถูกปะ แต่เรารู้ว่า C มันเท่ากับ -1 2 0 1 แล้วก็3 -2 ถ้าเอาไป transpose จากหลักมันก็จะกลายเป็นแถว จากหลักก็กลายเป็นแถว หมุนแบบนี้เนาะ ก็ได้เป็น-1 0 3 อันนี้คือ หลักที่1กลายเป็นแถวที่1 หลักที่2กลายเป็นแถวที่2ก็เป็น2 1 -2 ได้ C transpose เท่ากับเท่านี้ หา B บวก C transpose ก็จะได้เป็น -1 3 2 1 3 0 บวกกับ อันนี้คือค่า b เนาะ C transpose ก็ได้เป็น -1 0 2 0 3 2 1 แล้วก็ -2 ก็จะได้เป็น -2 3 แล้วก็5 3 4 แล้วก็ -2 ตามหลักการบวก ก็จะสังเกตว่ามันเป็น2ไม่มันเป็น2คูณ3มิติ คราวนี้ A มันคือ2คูณ2มิติใช่ปะ แสดงว่ามันคูณกันได้เพราะว่า A มี2หลัก ส่วน ก้อนเนี้ยมี2แถว 2มันเท่ากับ2ก็คูณกันได้ คูณออกมา A คือ1 3 2 -1 ส่วนในวงเล็บคือที่เราคิดเมื่อกี้เนาะ -2 3 5 แล้วก็3 4 2 -2 -2 คูณกันแถวที่1หลักที่1กลายเป็น -2 บวก3คูณ3เป็น9เนาะก็กลายเป็น7แถวที่1หลักที่2ได้เป็น3บวก12ก็คือ15แถวที่1หลักที่3ก็กลายเป็น5ลบ6ก็คือ-1แถวที่2หลักที่1ได้เป็น-7แถวที่2หลักที่2ได้เป็น2แถวที่2หลักที่3ได้เป็น 12ก็จะได้คำตอบข้อที่ 2 คือ ab บวก a คูณ c transpose ก็เป็น 7 15 ลบ 1 แล้วก็ลบ 7 2 12 ส่วนข้อที่ 3ข้อที่ 3 ฝั่งให้น้องกลับไปทำเองเนาะ a กำลังสองก็คือ a คูณ a นั่นแหละ ลบ 2bc ยังไง b กับ c คูณกันแล้วต้องได้มิติ2คูณ2ถูกปะแล้ว b กับ c ก็คูณกันได้ เพราะว่า หลักตรงนี้มันเท่ากับแถวตรงนี้ แล้วเราก็เอามา คูณ2แล้วค่อยเอาไปลบ a กำลังสองก็จะได้คำตอบ
ยกกำลังติดลบ แสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกปะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ